สวัสดีครับพี่น้องครับที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมช่องอีสานแช่หวยเด็ดในมือนี้ครับผมพี่น้อง มือนี้ตรงกับวันที่ 27 พฤศจิกายน 2563 เนาะครับพี่น้อง คลิปนี้ครับนำพาพี่น้องมาเบิงแนวทางตัวเลขฮานอยของแม่น้ำหนึ่งอีกคือเก่าและเหมือนเดิมเด้อพี่น้องเด้อเป็นยังไงแน่นอพี่น้องผมเมื่อวานนี่หมันกันแน่บ่ครับผม เมื่อวานนี้แนวทางตัวเลขแม่น้ำหนึ่งมา32ตรงๆเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ตัววิ่งตัวรูดตัวฟันเพิ่นก็มาเบิดครับผมพี่น้อง แล้วก็แนวทางตัวเลขลาวพัฒนาเมื่อวานนี้ครับ ที่ผมได้บอกพี่น้องไปว่าแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาของแม่น้ำหนึ่งมักสิมาออกฮานอยออกอีหลีครับผม71มาตรงๆอีกแล้วครับผมสำหรับแนวทางเมื่อวานนี้ครับ มื้อนี้ครับแม่น้ำหนึ่งให้แนวทางตัวเลขมาแล้วครับพี่น้องผม ก่อนสิไปเบิ่งครับผมกะขอกำลังใจจากพี่น้องครับด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้หาแนวทางมาแบ่งปันพี่น้องในคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ จังใดก็ตามแต่เด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องไว้ครับถ้าเขามารับชมแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมตัวเลขนำเด้อพี่น้องเด้อ เพราะนี่คือเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับพี่น้องผมทางช่องบ่ได้สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายสื่อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับเอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้องผมมาเริ่มต้นเบิ่งแนวทางฮานอยมัดรวมกันเลยครับผมงวดประจำวันที่ 27 พฤศจิกายน 2563 ครับมื้อนี้แม่น้ำหนึ่งให้วิ่งรูด5กับ1ฟัน5เด้อพี่น้องเด้อวิ่งรูด5กับ1ฟัน5ครับผมแล้วก็โตเน้นครับผมพี่น้อง51 54เน้น51 54ครับเจาะ2ตัวพี่น้องผม14 19 49 95ครับผมพี่น้อง14 19 49 95ครับนี่คือเจาะ2ตัวพี่น้องผมแล้วก็โตกันครับผมพี่น้องมื้อนี้แม่น้ำหนึ่งให้กัน3ตัวผุนเด้อพี่น้องเด้อบานนี้เอา386ครับผม386นี่คือตัวกัน3ตัวเด้อพี่น้องเด้อเอาเห็นชอบตรงกันกับพี่หน้าจวดจาดฟาดบึ้มมึงครับผมพี่น้องมักจังค่อยเอาบ่มักกะปล่อยผ่านครับผมพี่น้องสำหรับแนวทางฮานอยมัดรวมมื้อนี้ครับ สุดท้ายนี้ครับขอบคุณแนวทางตัวเลขจากแม่น้ำหนึ่งที่ให้ผมมาแบ่งปันพี่น้องในคลิปนี้ขอให้พี่น้องร่ำรวยเงินทองหมานๆปังๆกับตัวเลขในมื้อนี้อีกคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับปูนปูน